สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องชูใจ เอฟ ซี สุขุสุขคนครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผม มื้อนี้ครูหนุ่มพบพ้อกับครูหนุ่มคือเก่าเหมือนเดิมครับ ครูหนุ่มไป เอ่อเห็นช่องช่องของอ่า น้าชู เพิ่นน่ะเว้าเรื่อง อีหล่าชูใจอยู่มื้อนี้ก็เลยเข้าไปฟังนำเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดอิหยังล่ะเรา หือแป๊บหนึ่งนะครับ เป่าแคนสู่พี่น้องฟังซะก่อนตัวเนาะพี่น้อง เอาเป็น ไลฟ์สุดคะแนนเนาะเราจั่งสิมาเว้าจากัน ถ้าพี่น้องเข้ามาซะก่อนเนาะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องชูใจเพชรบ้านแพง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับคอมเมนต์ กันเข้ามา เว้าจากันพี่น้องเฮามื้อนี้ เนาะครับพบปะพูดคุยกันเนาะ เอาซ้ำถ่าพี่น้องเข้ามา จักหน่อยก่อน นะครับสิเป่าแคนสู่ฟัง สวัสดีครับ พี่น้องทั้งนี้ที่หมอคนพี่น้องทักมา เว้าจ่าพูดคุยกันได้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้คุณหนุ่มได้เด้อครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งยี่สิบเอ็ดท่านก็แล้วกันนะครับซ้ำถาพี่น้องเข้ามาวันนี้เขาสิมาเว้าเรื่อง น้องชูใจกันนะครับ พี่น้องยี่สิบเอ็ดท่านแคสสดเนาะ
มากินข้าวเด้อ
คุณปัญญามาแล้วคุณหนุ่มครับสวัสดีครับ คุณยุพิน ลาภทวีสวัสดีครับ เดี๋ยวประบทสุฟังพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ คุณหนุ่มไปได้ไปเบิ่งคลิปช่องนาชูแล้วก็คลิปช่องพ่ออาทิตย์เนาะเห็นพ่ออาทิตย์เมื่อคืนนี่ ครูหนุ่มดีใจหลายพ่ออาทิตย์นะครับเพิ่นได้บอกสอนแนะนำ น้องชูใจเนาะในเรื่องการฟ้อน และก็การร้องเพลง พ่ออาทิตย์เราเว้าถูกซุอย่างครับสำหรับตัวผมแล้วนี่พ่ออาทิตย์นี่โอ้ฟ้อนงามแรงพี่น้อง นะครับ ฟ้อนงามแรงครูหนุ่มจบจากวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์ครับวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ โรงเรียนของพี่อีทโปงลางสะออนแล้วก็พี่ ตุกกี้นะครับ วิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์นะครับ สำหรับพ่ออาทิตย์แล้ว ครูหนุ่ม ส่วนตัวแล้วครูหนุ่มว่าเลาฟ้อนงามได้สังวาส ได้วาดฟ้อนของลำเพลินของจริงของแท้ เลยบ่ธรรมดา ถือว่าพ่ออาทิตย์นี่เมตตาเมตตาลูกหลานนะครับ เมตตาน้องชูใจเมตตาน้องแบมฟังอีพ่อคอมเมนต์คือเมื่อคืนอีพ่อ อีพ่อสิเว้าตรงๆไปเลย สุดยอดมันต้องจั่งซั้นครับ คือความหมาย พ่อเลาก็น่าจะ ประมาณว่า ฟังโดนแล้วเบิ่งโดนแล้วนะ นะครับผมต้องขอบบุญขอบคุณอีพ่ออาทิตย์หลายๆ นะครับที่ผมต้องการแบบนั้นนะครับคือ แนะนำน้องนะครับแนะนำเราก็สิเห็น ส่ำลูกส่ำหลานผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ น้องชูใจน้องแบมน้องเอิญทีมงานปลาลูกคอกแต่ว่ามื้อมื้อคืนนี่เห็น อีพ่อเลา อ่าบอกน้องชูใจกับน้องแบม นะครับสวัสดีครับคุณพุทธครับ เห็นพ่อเลาบอกน้องชูใจกับน้องแบมเนาะเรื่อง ฟ้อนแล้วก็เรื่องร้องฟ้อนอย่าฟ้อนอย่าย้อนค่อย ย้อนคือจั่งเหยียบขี้ไก่บ่แตก มันมันแม่นความเลานะความคิดส่วนตัวครูหนุ่มนะบ่ได้ห้ามดราม่าเด้อครับ คือ อีพ่อเลาบอกได้ตรง บ่มีเสแสร้งเลย บอกคืออันนี้เจ้าเฮ็ดบ่ได้ เจ้าต้องเฮ็ด คือมันมันโดนแล้วพี่น้องมันก็เกือบเดือนแล้วเราสิไปรอสามเดือนปิดวงมันก็บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันมันก็ต้องพัฒนาเรื่อยๆนะบ่ว่าสิเป็นน้องแบม แล้วก็น้องชูใจแล้วก็อีกหลายๆคนนะครับ แม่นครับ สุดยอดเลย ผมผมฟังน้ำเสียงเลาผมก็รู้จักครับเลาหวังดีครับ เพราะว่าคือนี่แหละครับพ่ออาทิตย์นี่แหละเลาบอกตรงจุด บอกตรงเป้าเลย ยิงเป้าเลย บอกตรงจุดว่า เออ อันนี้อีหล่าต้องแก้ไขหม้องนี้ อีหล่าต้องปรับปรุงหม้องนี้เด้อ อีหล่าต้องเฮ็ดอันนี้เด้อ อีหล่าต้องเฮ็ดแบบนั้นเด้อ อีหล่าต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ เบิ่งพ่อเป็นตัวอย่างก็ได้ แม่น เบิ่งพ่ออาทิตย์เป็นตัวอย่างนี่คือสุดยอดแล้ว ในจังหวะการฟ้อนนะครับ แล้วมันก็สิมีผู้ฟ้อนงามๆอยู่หลายคนบ่ว่าสิเป็นพ่ออาทิตย์นะครับ แต่ว่าเออ มีอีกผู้หนึ่งพี่น้อง มีอีกคนหนึ่งเดะที่ฟ้อนงามๆดาวรุ่งเลย ผมมัก อ่า น้องไดมอนด์ครับ น้องไดมอนด์ฟ้อนงามอีหลี เป็นผู้ชายที่ฟ้อนงาม ฟ้อนงามแรงสังวาสเลานี่ โบ๊ย ว่ามันจบนาฏศิลป์มานะครับ ครับ สวัสดีครับ คุณสุรัตน์ สุรัตน์วดีครับผม สวัสดีครับ สำบายดีครับ มาเม่นทุกเม่นเลย สวัสดีครับ น้องไดมอนด์นี่ฟ้อนงาม สะออน ผมสะออน ดีใจนำอ้ายไหมไทยพร้อม แล้วก็ดีใจนำทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีพระเอกฟ้อนงาม ฟ้อนงามอีหลีครับ บ่ธรรมดาน้องไดมอนด์นั่นกับอีกผู้หนึ่งที่ฟ้อนงาม พ่ออาทิตย์เพิ่นก็สิ มื้อคืนเนาะ ตามผมฟังเพิ่นบอกเรื่องการฟ้อน การย้อนให้ถูกจังหวะ ย้อนน้องย้อนยังบ่ถูกจังหวะ คันย้อนบ่ถูกจังหวะนี่มัน มันเบิ่งบ่ดีพี่น้อง อย่างอื่นก็ อย่างอื่นก็โอเคนะ อย่างอื่นนี่โอเคหมดซุอย่างเลย พ่ออาทิตย์เว้าถูกครับ แม่นครับ แนะนำตรงจุดครับ แม่นบ่อ้อม สุดยอด ผมมักแบบนี้แหละนะ ถ้าผม น้อง ผมก็ทักบอกน้องอยู่ อีหล่าเฮ็ดคือพ่ออาทิตย์เด้อ เฮ็ด ไอ้ชูใจเฮ็ดคือพ่ออาทิตย์เด้อลูก ก็ผมก็เอิ้นแต่แคทเนาะ แคท น้องแคทเฮ็ดคือพ่ออาทิตย์บอกนั่น พ่อเพิ่นบอกนั่นมันสุดยอดมันดีแล้วครับ สวัสดีค่ะครูหนุ่ม แอดมินบ้านฮักปลาลูกคอกค่ะ สวัสดีครับแอดมินครับ สวัสดีครับ ทีมงานปลาลูกคอกเนาะ น้องชูใจยังฟ้อนไม่สุด แม่นครับ แต่ปกติผม <laughs> ผมสิเว้าตรงๆเลย ปกติแล้วชูใจอยู่วงโปงลางเพิ่นก็ฟ้อนบ่เป็นอยู่แล้วเดะครับ เพิ่นฟ้อนบ่ค่อยเป็นเลยล่ะสำหรับเรื่องฟ้อน แต่ว่าเรื่องร้องก็โอเคนะครับพี่น้อง มื้ออื่นไปครับ มื้ออื่นไปหาชูใจแน่นอนครับ ต้องเบิ่งว่าน้องสิมาเล่นบ้านบ่ได้ยินครูเอเว้าเกริ่นๆเผินๆว่าเดี๋ยวจะไปบุกบ้านชูใจ คันสิมาอีหลีครูหนุ่มก็สิได้ไปรับเขาเจ้าล่ะครับ น้องชูใจยังไม่มั่นใจในตัวเอง แบมเริ่มรำได้แล้ว แม่นน้องแบมฟ้อนงามครับฟ้อนงามฟ้อนงามน้องแบม ฟ้อนสวยแล้วมีอีกผู้หนึ่งครับฟ้อนสวย หรือว่าจะอาจเป็นเพราะเราผู้งามพร้อม ผมก็เลยเห็นชัดนะ ปันปันครับ ปันปันฟ้อนงามฟ้อนงามแฮงครับ เอฟ ซี เลยครับ ผม เอฟ ซี เลย พี่ปันปัน เพราะว่าผมก็ ปลื้มเลาตั้งแต่แบบบ่แม่นปลื้มแบบแบบ เลาเป็นคนแบบโอ้โฮนางเอกเลย อีกผู้หนึ่งเลย คุณปันปันนี่ เพราะว่า เบิ่งตอนน้อง แคตตี้ชูใจเข้าไปทีแรกก็แม่นชุดพี่ปันปันเดะเอาชุดให้ นี่อีกคนหนึ่งเลย ก็บอกให้น้องชูใจเอาเป็นแบบอย่าง ฟ้อนงามพี่ปันปันนี่ฟ้อนงามครับ บ่ธรรมดา ต้องพัฒนาเรื่อยๆแม่นครับ แต่ว่ามันก็สิท่าอั่น จนปิดวงก็บ่ได้เนาะพี่น้อง มันต้องขยัน ก็บอกว่าตั้งใจเอาเด้ออีหล่า ตั้งใจเอาเด้อลูก นะครับ ต้องให้น้องฝึกกับ ปันปัน ก็ฝึกนำซุคนล่ะครับ แต่ว่าพ่ออาทิตย์เลาบอกตรงจุดแรงครับ แม่นครับ ปันปันฟ้อนงามบักคักเด้อ สุดยอด นางเอกใจก็งาม คนก็งาม ใจก็งาม ฟ้อนก็งาม คนโอบอ้อมอารีเมตตาน้องน้องเข้ามาใหม่ แม่นครับ ปันปันสุดยอด ฟ้อนสวย ร้องเก่ง เก่งซุแนวครับ ครบเครื่อง เป็นนางเอกได้พู้นเลย ผมว่า โอ้ สุดยอดครับปันปัน ผมเห็นตั้งแต่เลามีน้ำใจ น้ำอกน้ำใจ น้องแคทไปมื้อแรกเนาะ น้องชูใจไปมื้อแรกบ่ทันได้มีอิหยังเดะพี่น้อง ก็บอกเด้ออย่าลืมเอื้อยเด้อลูก อย่าลืมเอื้อยปันปันเด้อ เพิ่นเอาชุดให้หนูใส่อะ ชุดแรกที่หนูใส่ขึ้นเวที นะครับ บ่ธรรมดาครับ พี่ปันปันก็สุดยอด พ่ออาทิตย์ก็เว้าถูก เลาเว้านี่คือจั่งเลาบอกน้องแบม บอกเทิงสองเดะเมื่อคืนบอกเทิงชูใจบอกเทิงน้องแบม น้องน้องชูใจเลาก็สิเน้นไปทางเรื่องฟ้อน น้องแบมก็สิเน้นไปทางเรื่องร้อง เทิงสองคนแหละ ให้ร้องแบบเต็มปากเต็มคำ อันนี้มัน มันแม่นความพ่ออาทิตย์ซุอย่าง นะครับ ความพ่ออาทิตย์ซุอย่าง มัก ผมมักไดมอนด์ มักแรง ได้น้องไดมอนด์ แล้วก็ปันปัน ฟ้อนสวย พ่ออาทิตย์ก็สุดยอด ครับ นางเทิงนางก็เป็นคนร้องเพลงเว้าแต่ใดแล้ว อยู่โรงเรียนก็ได้ ก็ผมก็คอยบอกนะครับ ก็บ่อยากไปกดดันน้องนะครับ ก็บอกแต่ว่าเฮ็ดให้มันเต็มที่ ผู้ใดเพิ่นบอกอยู่วงก็เชื่อฟังครูบาอาจารย์เพิ่น ผู้เพิ่นอยู่ก่อนก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ บ่ว่าสิเกิดก่อนเกิดรุ่น ผู้เพิ่นอยู่ก่อนก็คือเป็นพี่ ใครอยู่ก่อนก็คือเขาเคยเห็นก่อน เคยเห็นเยอะกว่าเรา ก็ต้องให้ความเคารพนับถือกัน ให้เกียรติกัน น้องชูใจขยับน้อยครับ แม่นครับ ปันปันสุดยอด ฟ้อนงาม สะออนเลยครับ บ่ธรรมดา ก็บอกน้องอยู่ว่า ให้น้องนี่หัดฟ้อน ที่ครู อ่า พ่ออาทิตย์เพิ่นบอกน่ะ ถูกต้องเลยเดะน่ะลูกซั้น นั่นล่ะคือจุดด้อยของหนู ครับ ใช่ครับ พ่ออาทิตย์เป็นบรมครูด้านรำเพลิน ครับครูหนุ่มครับ แม่นครับ น้องเอิญพัฒนาขึ้นครับ แม่นครับ ทีมปลาลูกคอกเพิ่นก็สุดยอดซุผู้ซุคนพี่น้อง อ่า ถ้าน้องชูใจ บ่ บ่แม่นว่าญ้อง บ่ บ่ได้ญ้องลูกศิษย์เจ้าของ ถ้าน้องชูใจฟ้อนเป็นฟ้อนงามนี่ผมว่าสิครบเครื่องกว่า แบบครบเครื่องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว แม่นครับ เพิ่นบ่รักเพิ่นบ่บอก ผู้ใดบ่รัก เพิ่นบ่รักเพิ่นสิบอกหยัง เนาะ ถูกต้องพี่น้องเว้าถูกครับ ชูใจเก่งขึ้นครับ แม่นครับ อย่าลืมไปวงหมอลำครบเครื่อง จะต้องรอร้องเพลงอย่าง เรา ผมสิว่าจั่งใดล่ะ น้องชูใจนี่ สุดยอด สุดยอด ในอีกแบบหนึ่งก็คือ ฝึกน้องตลอดว่าให้น้องนี่มีเป็นคนสัมมาคารวะ รู้จักความ รับฟังนะครับ ผมว่าพ่ออาทิตย์เลาก็สิหวังดี แล้วก็เอ็นดู เลาก็สิฟังหลายแล้วตั่ว ฟังโดนแล้ว เบิ่งโดนแล้วล่ะ ผมว่า ถูกต้องเลยที่พ่ออาทิตย์ฟ้าวบอกน้อง เพราะว่า มันก็แม่นความเพิ่นครับพี่น้อง สุดยอด ครูหนุ่มจักก็จักสิว่าจั่งใด ลำเพลินย้อนขาให้ถูกจังหวะ แม่นครับ ขาก็ให้มันถูกจังหวะกลองก่อนอันดับแรกครับ ตึกตึกตึก ตึกตึก ตึกตึกตึก ตึกตึก คันย้อนบ่ถูกจังหวะมันสิฟ้อนได้จั่งใดเนาะ ครับ ถูกครับ อันนี้ก็มีส่วนครับ คันฟ้อน คันฟ้อนแรงก็ย้านหลงเนื้อ <laughs> ต้องหัดขยับตัวเยอะๆครับ เพราะฤดูกาลหน้าต้องเต้น ต้องรำด้วยโชว์ใหญ่ครับ พี่น้องฝากเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้น้องชูใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากแรงเชียร์แรงใจให้น้องชูใจกันแล้วกันครับ ให้เวลาน้องหน่อยผมว่าน้องทำได้แม่นครับ ผมเชื่อว่าน้องเฮ็ดได้ครับ เบิ่งคลิปแกมาแล้วเลาสอนดี สอนดี สอนตรงจุด ยิงเป้าเลยครับหม้องนี้บ่บ่โอเคเพิ่นก็บอกตรงตรง มันก็ถูกความเลาหมดนั่นล่ะ เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เพิ่นเป็นผู้อยู่ก่อนเกิด เพิ่นเกิดก่อน เจ้าของเกิดใหม่ใหญ่รุ่น ก็ต้องหมอบราบคาบหญ้าต่อผู้หลักผู้ใหญ่มันถูกต้องแล้วครับพี่น้อง เพิ่นก็สิเห็น บางเทื่อคนเรามันบ่เห็นจุดด้อยของเจ้าของดอกครับ อาจสิเห็นอยู่แต่ว่าบ่เห็นชัดเท่าผู้เบิ่ง ต้องรับฟังถูกต้อง ไปเบิ่งคลิปแก ชูใจยังกังวลเรื่องเนื้อเพลง ครับ ครับผม เพิ่นบรมครูทางด้านลำเพลินครับ แม่นครับ พ่ออาทิตย์เพิ่นเป็นหมอลำหมดครอบครัวครับ ครูหนุ่มคณะครูเกี่ยวของ สุดยอดครับ ติดตามน้องตลอดอยู่แล้วครับ พ่ออาทิตย์แฮ่งสุดยอดครับ โอ้ ผมดีใจหลาย ผมเห็นคลิปพ่ออาทิตย์ บ่ สิว่าจั่งใด คนแรกเลยครับที่แบบเว้าแบบชัดเจนตรงจุดครับผมว่า ถ้าเพลงคู่ต้องหาเพลงถนัด ครับ ตรงกับร่องเสีย ฤดูกาลหน้าน้องทำได้แน่นอน ผมเชื่อว่าจั่งซั้นครับ คุณยุพิน ดนตรีสาวน้อยสะเดิดน้องยังบ่ทันชิน ย้านบ่ทันดนตรี อันดับแรกมันก็ต้องย้อนให้ถูกดนตรีก่อนล่ะผมว่า ยังพะวงอยู่ น้องยังพะวง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็แม่นความพ่ออาทิตย์หมดซุสิ่งอย่างครับ ผู้ฟ้อนงามงามก็มีพี่น้อง น้องไดมอนด์ บั้นปัน พ่ออาทิตย์เนาะที่ผมเห็น มักแรงก็คือปันปันกับน้องไดมอนด์ฟ้อนงาม พ่ออาทิตย์เพิ่นจัดอยู่ในกลุ่มของ คันแม่นจัดกลุ่มเนาะ คันแม่นทางดนตรีก็เขาเรียกว่าดนตรีพื้นบ้านอีสานก็จะเป็นจัดกลุ่มลาย มันสิมีลายชั้นสูง ชั้นกลาง ชั้นล่าง เออ พ่ออาทิตย์นี่เพิ่นจัดอยู่ชั้นสูงล่ะครับ งัวงามครับ ชูใจแบม แม่นครับ พ่ออาทิตย์เพิ่นเห็นแววน้องชูใจแม่นครับ เพิ่นก็สิมีแนวเห็นในในของเพิ่นอยู่นั่นล่ะครับ ว่า ว่ามันต้องฟ้าวปรับหม้องใด ต้องฟ้าวแก้ เราสิไปท่าปิดวงบ่ได้นะ ในความคิดส่วนตัวของผมนะ เนาะ บ่ได้บ่ ก็เว้าผิดพลาดประการใดก็ขออนุญาตบาดคำพี่น้องก็แล้วกัน แต่ว่าความคิดส่วนตัวครูหนุ่มวงเล็บให้อยู่เด้อ ความคิดส่วนตัวครูหนุ่มว่าพ่ออาทิตย์นี่เว้าถูกต้องที่สุดเลยนะครับ เชื่อว่าน้องจะดีครับ ครับ ถ้าน้องพยายามแล้วก็ขยัน ต้องเฮ็ดได้ ผมเชื่อว่าน้องเฮ็ดได้ครับ อาจารย์หลายอยู่บ่ต้องห่วงเรื่องร้องรำค่อยค่อยเก่งไปดอก น้องชูใจครับผม คุณณรงค์เดช ครูบาอาจารย์หลายอยู่สาวน้อยครับ แต่ว่าพอมีพ่ออาทิตย์เมื่อคืน โอ้ บอกได้ชัดเจน บอกได้ตรงจุด เว้าง่ายง่ายคือคอมเมนต์ได้ตรงจุดมาก ก็เป็นจุด เขาเรียกว่าจุดที่น้องด้อยนะครับ จุดที่น้องด้อยครับ ไม่ต้องรอถึงปิดฤดูกาลแม่นครับ ใช้เวลาเข้าเรียนฤดูกาลหน้าเต็มรูปแบบค่ะ น้องทำได้แน่นอน ครับผม ขอบคุณกำลังอกกำลังใจ ให้สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง สุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี น้องชูใจสุผู้สุคนครับ พี่น้อง ผมมองว่า ถ้าบ่มีคนบอกคนสอนซะเลย น้องอาจสิบ่ บ่รู้ บ่รู้ หรือว่าอาจสิ เขาเอิ้นว่าเป็นนิ เขาเรียกว่า ร่างกาย ร่างกายมันเคยเฮ็ดแบบนี้เนาะ มันก็สิ เขาเอิ้นว่ามันติดเป็นนิสัยแล้วมันจะแก้ยาก เคยฟ้อนเคยย้อนแบบนี้ ครับ สวัสดีครับ ผมนี่ โอ้ ดีใจแรงเมื่อคืน ประทับใจหลายพ่ออาทิตย์บอกน้อง ป๊าด อีพ่อคือ พ่ออาทิตย์คือบอกได้ตรงจุดคักแท้ คอมเมนต์ได้ถูกคักแท้ คอมเมนต์ได้ตรงจุด คอมเมนต์ได้ถูกคักถูกแน่ พยายามที่จะบอกนานแล้วแต่เมื่อคืนได้จังหวะพอดีพ่อเลยเข้าครับ พ่ออาทิตย์เลาบ่เคยยุ่งกับไผแสดงว่าเพิ่นเอ็นดู แม่นครับ ขอบคุณเลย ผมขอบคุณพ่ออาทิตย์ ขอบคุณพ่อพ่อซุผู้ซุคน บ่ว่าสิเป็นพ่อยุทธเดะ พ่อยุทธ ผมตอนเอาไปน้องไปส่งพ่อยุทธเลาแฮ่งสอนน้องคัก บอกเรื่องการใช้ชีวิตนำวงหมอลำพ่อยุทธ พ่อยุทธก็บอกดีสอนดี พ่อยุทธบอกซุอย่าง บอกประสบการณ์ เว้าประสบการณ์สู่น้องฟัง ครับ พ่ออาทิตย์เพิ่นรักเพิ่นอยากให้ลูกได้ดี แม่นครับ ประทับใจหลายเลาว่าหน่วยก้านอิหยังได้หมดแล้ว ยังแต่ฟ้อนบ่เป็น เพิ่นเว้าตรงเนาะ ผู้เฒ่าเก่า สุดยอดเลย น้องมีของอยู่ในตัว ยังบ่ปล่อยออกมา มันก็ บางเทื่อเด็กน้อยมันต้องการความแนะนำ ผมว่า พ่ออาทิตย์สุดยอดบอกน้องในการฟ้อนแนะนำเลย มีแววพรสวรรค์เป็นศิลปินสูงมาก เหลือแต่ประสบการณ์และพรแสวงของน้อง แม่นครับพี่น้อง น้องป้องปายซุผู้ซุคนเนาะครับ พี่น้องก็ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจเนาะให้น้องชูใจแล้วก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นครูหนุ่มก็สิพาแม่แล้วก็ แม่โตน่ะแม่ของน้องชูใจน่ะ แล้วก็แม่ของครูหนุ่มแล้วก็ผู้เฒ่าหลายคนครับบ่แม่นสิไปสองคันรถพู้นบ่มื้ออื่น นี่อยู่ใกล้ใกล้ครับห่างกันบ่ถึงสิบโล บ้านกุดข่านะครับ จังหวัดอุดรเรามื้ออื่นสิไปพ้อกันครับ มื้ออื่นสิไปหาน้องชูใจ ไปเบิ่งน้องชูใจ สุดท้ายก็ ฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังแรงอกแรงใจ ให้น้องชูใจแล้วก็ทีมงานปลาลูกคอกทุกคนบ่ว่าสิเป็นน้องแบมน้องมานะน้องต้นน้ำ น้องเอิญ นะครับน้องๆทุกคนนะครับ สุผู้สุคนเด้อครับพี่น้อง เพราะว่าการการที่อ่า เขาเอิ้นว่าหยัง การที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกในวงนี้ ถือว่าบ่ธรรมดาเพิ่นต้องมีความเอ็นดู นะครับเพิ่นต้องมีความรักความเอ็นดู ให้น้องน้องลูกลูกหลานหลาน นะครับ รองเท้าส้นสูงฟ้อนบ่ถนัด เลาไปล้นแขนขาอยู่คนเดียว ครับอาจารย์มื้อนี้เสียงเบาครับผม ขออภัยครับ ต้องเข้าไปหาแล้วชวนแบบ แบมไปด้วยครับ มื้ออื่นพ้อกันครับเดี๋ยวครูหนุ่ม สิพาผู้เฒ่าไปแล้วก็แม่ของน้องชูใจไปรู้สึกว่าสิไปประมาณสองคันรถก็รถครูหนุ่มละคันหนึ่ง พี่น้องบ้านดุงเราหรือว่าพี่น้องใกล้เคียงผู้ใดบ่มีรถไปมาขึ้นรถอยู่เรือนครูหนุ่มเด้อ นะครับพี่น้อง สุดท้ายก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้น้องชูใจ แล้วก็ทีมงานปลาลูกคอก สุผู้สุคนเด้อครับ แก้สัญญา ให้บอสโจ เลาแหน่ครับ เพิ่นสิได้กล้า นั่น เต็มที่ สัญญาอันใดน้อครับบ่มีสัญญาเด้อครับ ไปลูกคอกมาเล่นบ้านครับ แลงค่อย กลับ ทุ่งฝน ครับแม่นครับครูเอว่าจั่งซั้นล่ะครับได้ยินว่า สิมาบ้านน้องชูใจ หรือว่าเพิ่นสิมาอีหลีบ่ มื้ออื่นจั่งท่าเบิ่งครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนั้นไปไปไปมื้อวานรึมื้อก่อนไปหาอยู่ อยู่บ้านม่วงครูเอว่าเดี๋ยวจะไปบ้านชูใจนะ วันที่สี่ ว่าซั้นว่า บ่รู้ว่าเพิ่นเว้าอีหลีหรือเว้าอีหลีคันเพิ่นมาอีหลีก็ดีครับ นะครับพี่น้อง เอาพี่น้อง สุดท้ายครูหนุ่มก็ขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับในวงบ่ว่าจะเป็นพ่อยุทธพ่ออาทิตย์บอสโจ และสุผู้สุคนครูไก่ครู ปอครูเอสุผู้สุคนครับที่ดูแลน้องชูใจแล้วก็ทีมงานปลาลูกคอกแล้วก็ผู้ใหญ่อีกหลายๆคนที่บ่ได้เอ่ยชื่อเนาะครับเนาะ นะครับ สุดท้ายนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีมีเงินใช้สุผู้สุคนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับฝากเบิ่งฝากแยงแหน่เด้อ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่ครับ ช่วงจักสามทุ่มครับ